อ๋อ สวัสดีครับ ตอนนี้เรารอถ่ายทำอยู่นะครับ <laughs> ระหว่างที่รอครับ เราก็มายืนเป็น แฟนคลับมาริวกับเบนซ์อยู่ ไลฟ์อยู่จ้ะ <laughs> ต่อจากนี้ครับ กำลังไลฟ์เอาถ่ายรูปเหรอครับ ได้นะ ไปครับแป๊บนึงนะ
อันนี้เลยเซลฟี่
ครับ ครับ แบ่ พี่แตง พี่แตง <laughs> พี่หนุ่ยพี่หนุ่ย เราจะไม่พูดอะไรนะครับ เพราะว่าเรายืนรอเฉย <laughs> โทษนะ อยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องเปิด <laughs> อ้าว ประดาเมน
เห็นด้วยครับประดา เอ๊ะทำไมรู้ว่าประดาล่ะคะ
เฮ้ยตอนนี้ซีรีส์ออกนี่ อ๋อ น้องดูซีรีส์วันนี้ น้องไม่ได้ดู
จำได้
<laughs>
เหรอ ไปนะ เดินนะ
ไป อ่ะ รอรอระหว่างรอ
ทำไมรู้ว่าเป็นประดาล่ะคะลูก
จำได้ครับ
หลักแกเนี่ย
ใช่ ตั้งแต่ในบ้าน
ในบ้านแล้ว
ไม่ใช่เพราะเธอระหว่างน้องเข้าไปอะ ตอนนี้
ตอนไหนตอนไหน
ตอนนี้มาริวกับเบนซ์นะฮะก็กำลังถ่ายทำอยู่ข้างใน ใครที่ยังไม่ได้มาก็ตามมากันนะครับ พี่เต้ตลกอะไร อยู่ข้างๆนี่ก็ยังจะเม้น เนี่ยเจ้าตัวอยู่เนี่ย เรียกว่าตั้งชื่อว่าตากล้องกังฟูดีกว่า ยังไม่รู้อีก พี่เต้ตากล้องกังฟูอ่ะ ได้ยินไหม เมื่อคืนดูหนังก็ไม่งานนะไม่มีความสุขอะไอ้ <laughs> เฮ้ยแต่แต่เอฟเฟกต์ของ โฟร์ ดี เอ็กซ์ แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างบางที่ผมดูไปฉากเดียวกันอะอย่างฉากฝนตกที่นี่จะไม่จะไม่ฝนค้างแต่ว่าที่บางที่ก็จะเป็นฝนแบบเหมือนฝนตกเลย อ้าวมีเอโคเทียก็มีเหรอ เพิ่งรู้ <laughs> เดี๋ยวนะแต่เรื่องห้องน้ำนี่คืออะไร <laughs> เนี่ยพี่นุ้ยพี่นุ้ยแซวอยากไปทะเลไหมแบบ <laughs> ฝากเม้น อันนี้มันจะ delay กว่านะครับพอผมพูดนี่มันจะ delay กว่า
ใช่ใช่เลย เน็ตประดา
นี่เหมือนเราทดสอบของเล่นเลย นี่ ใครไม่ได้เข้ากล้องมาเข้าหมดอะ
เข้าด้วยเข้าด้วยตรงนี้ลูกตรงนี้ เอ้ แอบถ่าย
อะไรคืออันนี้คืออ๋อตกใจนึกว่าดูดู เออ เห็นเห็นเห็น เนี่ยเพิ่งขึ้น เฮ้ย
เห็นว่า
เห็นแล้ว โดดงานมาใช่ไหม
วันนี้วันอาทิตย์ทำงานที่ไหน
อ๋อ เอาวันนี้วันอาทิตย์เหรอครับเพิ่งรู้
วันจันทร์ อยากให้เป็นวันศุกร์เลยจะได้หยุด คนมีความสุขนี่ลืมวันลืมคืน
อ๋อ ทำงานเยอะ โอเคไปแล้วดีกว่า ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> เออ
ไหนมาทางนี้เลย
ไปละ
บาย
ทักทายพี่แตงใช่ไหม
ทักทายหลายคนเลยลูก
อ่ะ เนี่ยให้ดูบรรยากาศอ่ะ
จะเปิดเต็มจอ
<laughs> โดนโดนโดน <laughs>